ฮะเสื้อตัวเดียวรับจบ 3 ลุคทำงานเที่ยวออกเดทยังไงนะทำงานเที่ยวออกเดทไง ใช่แล้ว งั้นวันนี้จะพิสูจน์เสื้อตัวเดียวเท่านั้น ช่วงเช้าประชุมสำคัญ รีบไปหาลูกค้าปกตั้งดูเนี้ยบมืออาชีพ เพิ่มความมั่นใจสุดๆ คุยกับลูกค้าคนไหนก็ปังกันเลย ช่วงบ่ายรีบไปออกเดทหลังจากประชุมเสร็จเสื้อตัวเดิมกางเกงเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ยังดูเนี้ยบเหมาะกับกินข้าวคุยกับสาวชิวๆหรือปลดกระดุมเพิ่มอีกเม็ดก็ได้ และสุดท้ายเที่ยวสิครับรออะไรเปลี่ยนเป็นยีนขาสั้นลุคชิวๆเดินเที่ยวถ่ายรูปนี่แหละคือเสื้อตัวเดียวเท่านั้นไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อเลย นี่คือ GQ Perfect Polo เสื้อสำหรับคนขี้เกียจคิดแต่ถูกคิดมาอย่างดี ปกตั้งเนี้ยบตลอดผ้าสะท้อนน้ำเจอน้ำไม่กลัวแค่เช็ดออกง่ายทันทีเห็นไหมน้ำกลิ้งเป็นหยดๆทำอะไรเสื้อตัวนี้ไม่ได้แม้แดดจะออกเหงื่อจะไหลก็ลดคราบเหงื่อใต้วงแขนรุ่นนี้เท่กว่าเก่าเส้นแถบ2เส้นที่คอปกและแขนเสื้อดูเรียบๆแต่เพิ่มความเท่เนี่ยเยอะมากน็อตสูง 172 หนัก 68 ใส่ไซส์ 43-44 ลุคดูสบายๆไม่ฟิตมาพร้อมกับสีที่น็อตชอบ 2 สีคือสี Bright White สีขาวที่เห็น และสี Deep Green สีเขียวเข้มๆที่ทุกคนดูอยู่วันเดียว 3 ลุคพิสูจน์แล้วตาคุณล่ะพิสูจน์หรือยังจิ้มตะกร้าเหลืองเลือกเลยครับโปรสุดพิเศษก่อนหมดจิ้มเลย